เอิม แต่งค่ะ เฮ้ย จะได้แต่งงานกันเลยนี่นาโอ้โห หลอกดอกกุหลาบนี่มัน งดงามเหลือเกิน โอ้โห ผู้ชายผมยาวครึ่งพึ่ง แหวนละคะคุณ แล้วคุณจะสวมแหวนให้ฉันเมื่อไหร่คะโอ้โห นี่มันแหวนหรือว่ากำไร ฮัลโหล โอ้โห แหวน เฮ้ย น่ารักมากเลยอ่ะ แต่งงานกันแล้วนี่ เจ้าบ่าวจะรับผู้หญิงเป็นเมียบอครับ รับค่ะ ผู้สาวจะรับหนุ่มน้อยเป็นผัวไหมครับ เป็นค่ะ ขอแสดง ความรักต่อกันด้วยการจูบกัน เอ้าแล้วใครไปเอามันงอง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  ขอแสดงความยินดีด้วยการแต่งงานวันที่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหนึ่งค่ะ ไว้ เฮ้ยดูน้องหมีดีกว่าหูน่ารักมากเลย น่ารักแบบนี้เอาเป็นผัวอ้าไม่ใช่ละไม่ใช่ละอะไรนะที่รักเออไม่มีเลยค่ะ เออฉันแค่บอกว่าเขาน่ารักเฉย ใครโทรมา ฮัลโหล ฮัลโหล ว่าไงหรอซีรีส์เอออายวันนี้เราจะชวนเธออะไปขึ้นเขานะเธอจะไปด้วยไหม อ๋อฉันไม่ได้ไปนานแล้วอ่ะฉันดูเสียวๆหน่อยนะแก เออไม่เป็นไรหรอกไงเธอก็เคยไปแล้วสนุกจะตายเนาะตอนเด็กๆอ่ะเธอชอบปีนขึ้นปีนขึ้นอยู่ตลอดเวลาเลยนะตอนทุกทุกวันเลยอ่ะ อืมก็ได้ โอเค เดี๋ยวฉันบอกพ่อแม่ฉันก่อนนะแล้วก็ เอ้ยไม่ต้องบอกดีกว่าถ้าบอกไปเขาจะเป็นห่วงเอา เพราะว่าตึกนั้นน่ะเขานั้นน่ะโคตรสูงเลยนะทุกคน วันนี้หนูจะไปเที่ยวนะคะพ่อและแม่แล้วก็ตัวเอง คือจะกลับจะกลับนานหน่อยนะ ลูกจะมากินข้าวก่อนนะ โอเคค่ะคุณแม่ อาหารของแม่เนี่ยอร่อยที่สุดเลยนะคะขอบใจจะรู้ โอเคถ้าไปแล้วอย่าลืมกลับด้วยนะจ๊ะแม่คิดถึงนะจ๊ะ ถ้าฉันบอกไปนะแม่ฉันคงจะเป็นห่วงแย่เลยต้องมาตามแน่ งี้ไม่บอกดีกว่า หนูไปแล้วนะคะแม่ เสียเวลา ตาซีรีส์ไปกันเถอะดีนะที่เรามีมอเตอร์ไซค์เม้นๆไปด้วยนะ เอิมนั้นซีรีส์เธอขึ้นไปก่อนเลยนะ เราไม่ค่อยกล้าเพราะว่าเราไม่ได้ปีนมาหลายปีละ โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปปีนกัน โอเค นั้นแกขึ้นไปก่อนเลยนะ สูงขนาดนี้ยังปีนมาได้ โอ้ย รอฉันด้วย โอ้ย สูงจริงๆเลย อ่ะ ไงต่ออ่ะ ขึ้นไปอีกไง อึ๊บ ชึบ ชึบ โอ้โห นี่มันจะสูงขนาดนั้นนะ เฮ้ย มองด้านล่างเรารู้สึกเสียวขึ้นมาเลยอะสิ เฮ้ย มันเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วอะ รู้สึกว่ามันสูงมากๆเลยนะ ดูดูดูสิ ไม่น่ามองเลย หวาดเสียว ชึบ ชึบ โอ้โห อะไรวะเนี่ย หืมอะชึบอะชึบ อือหือ ถึงแล้ว อ๋อ ถึงแล้วเหรอ ขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีก อุ้ย ถึงแล้วนี่นา นี่ไง ถึงแล้ว เออ ดีนะที่ฉันพกกระเป๋ามาในของเนี่ยฉันมีน้ำแล้วก็อาหารอีกเยอะแยะเลยนะ กันเถอะฉันรู้สึกว่าถ้าปีนถ้าอยู่เนี่ยทั้งวันเนี่ยเราต้องตกแน่นอนเลยอะปาไปกันเถอะ อึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ ชะอ้าอ้า อ้า อ้าอะ เฮ้ย รู้สึกว่าเราลงไม่ได้แล้วแก มันพังแล้วอะทำยังไงดี เราลงไปไม่ได้มันพังแล้วอะ เฮ้ย นี่ทางนี้ก็เหมือนกัน ไม่ เราลงไปไม่ได้ เออ จะทำยังไงดี ทำไงดี ไม่ละ เราติดอยู่ที่นี่อ่ะ เอ้า ตายแล้วไม่มีสัญญาณ ไม่นะ สัญญาณ สัญญาณอยู่ตรงไหน ไม่มี มันไม่มีเลย เราจะทำยังไงดี ทำไงดีอ่ะแล้วฉันจะงงไป ฉันจะลงไปยังไง แต่ว่าเราว่าเรารอสัญญาณนะ เผื่อมีคนเห็นเราแล้วมาช่วยเหลือเรา ว่าไม่อาย เออ นั่นสิ เราว่าเรารอตรงนี้จนมืดดีกว่านะ เผื่อมีคนเห็นเราอ่ะ ก็เลยจะมา แล้วก็จะไปแจ้งตำรวจมาช่วยเรา ลองดูแล้วกันนะ ไม่มีใครเลยอ่ะ ก็ฉันก็เธอบอกว่ารอตอนมืดไง ไหนลองรอตอนมืดสิ โอเค ฉันว่านะ เออ พ่อแม่คงจะถามหาแล้ว ฉันว่าป่านนี้ พ่อแม่ฉันคงจะคิดถึงฉันแน่ๆเลยเพราะฉันกลับช้า เฮ้ย มันจะมืดแล้วนี่ ของฉันอะมีของกินเยอะมากเลยนะ เฮ้ย เดี๋ยวฉันจะหาของกินนะ ของฉันนะทำไมต้องมาเสียในตอนที่ฉันมีความสุขด้วยอะ ทำได้ยังไงทำกับฉันแบบนี้ยังไง ฉันไม่เหลือใครแล้ว ฉันเหลือแต่พ่อแม่เพื่อนรักของฉันที่สำคัญที่สุดทำให้ฉันมาถึงตอนนี้ได้ก็เพราะเธอนะ นี่หลานฉันตายได้ยังไงเนี่ยเพื่อนของน้องอายเฮ้ยฉันจะช่วยเธอเองนะ ฉันมองไม่ชัดเลยว่านั่นเป็นใคร ฮะ นั่นมันแฟนของฉันนี่ อ๋อช่วย ฉันนี่คิดมากฉันก็คิดว่า เออแฟนของเอ้ยผัวของฉันเนี่ยจะนอกใจไปหาซีรีส์ ฉันก็ตกใจนะเอาไปไหนกันแล้วอ่ะ โอ้ยไม่เห็น ไม่เห็นฉันหรือไงเนี่ยตาบอดนี่ยังไงอ่ะ เฮ้ย อย่างนี้ต้องจุดจุดอะไรสักอย่างแล้วดินที่ฉันเอาเอาของมา นี่ไง อันนี้แหละ นี่ไง ถ้าฉันจุดนะถ้าฉันจุดกับพวกนะอาจจะมีคนเห็น คนอาจจะมาช่วยเหลือฉันก็ได้นี่ไง อ้า หนูไม่เป็นไรกับพ่อหนูไม่เป็นไรจริงๆ โอ้ยลูกเอ้ยตอนเนี้ย พ่อมีวิธีลงไปนะหนึ่งมันจะพังแล้วพ่อก็มีบันไดสูงที่สุดในโลกโลกโลกพ่อสามารถเออโอ้โหพ่อนี่แข็งแรงจริงเลยเนี่ย พ่อคะซีรีส์หนูอะเป็นไรบ้างคะ เอิมซีรีส์เหรออืมพ่อว่าคุณหมอเขาบอกว่า เออ ซีรีส์อะเสียไปแล้วนะ ฮะ ตอนนี้หนูลงศพแล้วลูกพ่อก็เสียใจด้วยเหมือนกันนะ ไหน ใจ ไม่ฉันอยากเห็นหน้าเพื่อนฉันเป็นครั้งสุดท้าย อยู่ไหน เปิด Oh no ฉันอยู่หลังศพงั้นเหรอ เพื่อนของฉัน